ถ้าพูดถึงรถสามล้อหรือรถตุ๊กตุ๊ก คนไทยก็อาจจะคุ้นชินและรู้จักกับรถชนิดนี้เป็นอย่างดี แต่สำหรับรถสามล้อคันนี้เป็นรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าคันแรกของโลก ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งรถคันนี้จะกักเก็บพลังงานไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียม 72 โวลต์ มีความจุ 30 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง วิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินทางได้ 200 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ที่จะใช้เวลาอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมง ซึ่งนักศึกษาชาวฝรั่งเศส เจ้าของแนวคิด และเจ้าของโครงการ Pilgreens Project ของวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล และวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยตูลูส ประเทศฝรั่งเศส จะเริ่มเดินทางไปยังประเทศฝรั่งเศสด้วยรถตุ๊กๆไฟฟ้าคันนี้ เพื่อทดสอบสมรรถภาพของรถพลังงานไฟฟ้า ก่อนที่จะนำมาเป็นต้นแบบของการพัฒนาการคมนาคมด้วยพลังงานไฟฟ้าของโลก
We're very excited, yeah. We know that it's gonna take a long time driving from here to France, but we will meet a lot of people on the way, and we know we're never gonna be alone anyway. And we are three guys on this project. We're very close friends, so we feel very confident it's gonna work, and we're very happy.
การเดินทางครั้งนี้จะใช้เวลาในการเดินทางร่วม 4 เดือน ผ่าน 16 ประเทศ รวมระยะทางกว่า 20,000 กิโลเมตร โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตร วิชา Project Management และ Cross Culture Management ของวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่มุ่งเน้นและส่งเสริมการสร้างแหล่งกำเนิดพลังงานสะอาด และการใช้ยานพาหนะพลังงานไฟฟ้า ทดแทนพลังงานเชื้อเพลิง ที่ก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อนและตั้งเป้าหมายจะเป็น Eco University อย่างเต็มรูปแบบในปี 2559
ในขณะเดียวกันคือเราเป็นห่วงเขาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราก็พยายามติดต่อดูว่าเส้นทางในการเดินทางเนี่ยจะต้องไม่ไปผ่านประเทศที่มีสงครามตรงนั้นอยู่ก็เลยต้องอ้อมขึ้นไปทางเหนือนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะประสานงานกับพวกศิษย์เก่าเราที่อยู่ในประเทศไทย ว่าระหว่างที่เขาเดินทางเนี่ยนะครับก็ช่วยกันดูแลนะครับให้อาหารให้ที่พักเขาเรื่องความปลอดภัยต่างๆพวกนั้น เวลาที่ผ่านไปประเทศอื่น เราก็พยายามติดต่อ partner ในประเทศนั้นเนี่ยที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยกันดูแลประสานงาน
สำหรับการเดินทางไปยังเมืองตูลูส ประเทศฝรั่งเศส ด้วยรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า กลุ่มนักศึกษาจะเริ่มออกเดินทางในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ เพื่อลดใช้พลังงานฟอสซิล ที่ปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม และถ้าหากการเดินทางครั้งนี้สำเร็จ โครงการนี้จะเป็นการกระตุ้นให้คนทั่วโลก หันมาพัฒนาพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในการคมนาคมอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย สู่สายตาชาวโลกอีกด้วย